อ้าวนี่นี่นี่มันต้องลากยาวอย่างนี้ช่าง ใช่ถูกต้อง ลากยาวๆลากยาวๆนี่อย่างนี้แหละ นี่สร้างสร้างใหญ่
ในตำนาน <laughs> ตามน้ำนาน
ตำนาน ตามนั้นตามนั้นไม่ใช่ตามนานตามนั้น นี่นี่ป่าสามเหลี่ยม
นี่
ดูไว้
อันนี้ช่างใหญ่
นี่ช่างใหญ่
อันนี้โอ้โหดีใจเลยกูเตะกระป๋องให้ไม่ทันเลยกู
ใหญ่เด็ก ช่างใหญ่นี้ใหญ่อะไรไม่รู้อะไรใหญ่ก็ไม่รู้
ลงได้แล้ว
นี่นี่
ลงเลย
ลงพอง
นี่จะแตกเอาดิ
แต่งหน้าปั่นลงพอง
สวยไหมครับ
ไม้กวาดเรียบ ง่าย สร้างแม่งเหอะ สร้างทุกอย่าง นี่ ปั่นอย่างนี้
มันปาดก็ไม่ได้
นี่นี่ ยาวเลย ออฟฟิศ
กี่โมงแล้ว ทันอยู่ แต่งปัด
ออฟฟิศออฟฟิศ
แต่งแต่งแล้วปัดลงฟองไปยังได้
อืม เราเป็นสร้างใหญ่ นี่นี่เสร็จแล้ว แล้ว นี่ห้องน้ำสองห้อง นี่ผนังข้างนอกนี่ยังไม่ได้ต่อท่อ ปล่อยไว้ก่อน นี่ห้องน้ำยังไม่ได้ฉาบ เดี๋ยวสร้างกระเบื้องจัดการเอง โอเคนะครับ อ่า นี่ปั่นยาวๆ
แถวเลย
ลงพอง ปั่นกว้างๆ นี่ใช้ได้
บอกนี่แน่เรียกช่าง
นี่อย่างนี้แหละ เหล็กสร้าง สร้างแม่งทุกอย่างได้ไม่ได้ไม่รู้ นี่
ทุกอย่างเลย
ตำนานตำนาน
ช่างแม่งทุกอย่าง
นี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
ไม่ธรรมดา
โอเคนะครับ สวัสดีครับทุกคน
บอกไอ้หัวโล้นไม่ใช่ธรรมดานะ
อ่า
บอกกูช่างบอกกัน